ขอให้บอก
ครับขึ้นแล้วครับไม้แรกหลวงพ่อขอมบนหอ
ครับต่อไปก็เป็นรูปหลวงพ่อขอม ครับดนตรีเราก็จะแสดงนะจากเสร็จกันสิงโตก่อนนะครับ คือผมไม่กล้าบรรยายกล้าไม่กล้าพาก เขาบอกว่าถ้าลุงเปี๊ยกพากก็เดี๋ยว กระไรอยู่นะ เอาเป็นว่าดูเอา
หกชูสองครับหลวงพ่อขอมนะครับบนหอโอ้โห นิ่งดีครับ
นิ่งดี ค่อยๆ นิ่งดี นิ่งดีนิ่งดี
สี่ชูสาม โอ้โห
ปรบมือกันล่วงหน้าก่อน
หกชูสองครับหลวงพ่อขอมครับบนหอ
ตกเสียบอีกแล้ว